30 เมษายนนะครับ ดาวพฤหัส ย้ายราศีจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภนะครับ ส่งผลโดยตรงกับ2ราศีเลยนะครับ ก็คือราศีพฤษภกับราศีพิจิกนะครับ ซึ่งที่ผ่านมา2ราศีนี้ ดาวมฤตยู โคจรมาทับ เล็งตั้งแต่วันที่ 8 มีนาปี 66 ที่ผ่านมานะครับทำให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงพลิกผันแบบปรับฉับพลันสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภกับราศีพิจิกนะครับ ทำให้ต้องย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานย้ายบ้าน เปลี่ยนแฟนมีปัญหากับแฟนมีปัญหาครอบครัวนะครับ ก็ ถือว่าที่ผ่านมาในปี1ปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณเปลี่ยนแปลงค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วเปลี่ยนแบบปุบปับฉับพลันครับ หลังจากนี้หลังจากดาวพฤหัสโคจรมาทับเล็งนะครับในวันที่ 30 เมษายนเนี่ย ก็จะส่งผลไปในทิศทางที่ดีเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะครับ เปลี่ยนในเรื่องของการงานนะครับเปลี่ยนในเรื่องของการเงินนะครับสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยดาวพฤหัส มาจากเรือนการเงินนะครับเล็งลัคนาราศีเกิด นะครับก็แปลว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนโตนะครับหรือมีโอกาสที่จะ กลับมา มีความสุขในเรื่องของครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนปัตตนิก็คือเรือนคู่ของคุณนะครับ แล้วก็เรื่องการงานต่างๆที่คุณผิดพลาดหรือว่าที่ไม่สมหวังก็มีโอกาสที่จะสมหวังได้นะครับมีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากทางไกลนะครับหรือว่าไปแสวงหางานที่ต่างประเทศก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จนะครับหรือมีโอกาสจะได้เดินทางไปต่างประเทศนะครับสรุปง่ายๆคือ2ราศีนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะ พลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะครับสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภและก็ราศีพิจิกนะครับขอทุกคนโชคดีนะครับมีความสุขมากๆนะครับสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภกับราศีพิจิก มันเป็นโอกาสของคุณในปีนี้แล้วนะครับสู้ๆครับ